สวัสดีครับ เจอกันที่ อี พี ที่ หกสิบเก้า นะครับ วันนี้โครัตจะมาสอนวิธีการจ่ายค่าน้ำนะครับ ผ่านแอป Shopgenix นะครับผม แล้วก็ได้เงินคืนนะครับ มาดูกันนะครับในเวอร์ชั่น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราเข้าไปที่แอป Shopgenix นะครับ อันนี้นะครับ แล้วเราเข้าไปที่แบรนด์นะครับ กดไปที่แบรนด์นะครับ ตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับคำว่าแบรนด์นะครับ กดไปเลยครับ แล้วเราก็เลื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งครับ หน้าตาของเวอร์ชันหนึ่งครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ เราก็อ่านรายละเอียดนะครับผม แล้วก็เข้าไปกดตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ยอมรับข้อตกลงนะครับ และเงื่อนไขนะครับ กดคำว่าซื้อสินค้านะครับ ตอนนี้เขาจะลิงก์ไปที่แอป ลาซาด้า นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปดาวน์โหลดแอป ลาซาด้า ก่อนนะครับ แล้วก็ลง ลาซาด้า นะครับ เพื่อจะผ่านจ่ายผ่านแอป ลาซาด้า นะครับ อันนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ถ้าใครนะครับ อ่า โหลดของ Lazada Wallet มานะครับ เขาก็จะมีคูปองนะครับ เก็บคูปองนะครับ ลด ยี่สิบห้า บาทนะครับผม อันนี้นะครับ ผมจะมาจ่ายผ่านค่าน้ำนะครับผม ตรงนี้นะครับ ส่วนภูมิภาคนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้นะครับ เขาก็จะให้เราสแกนนะครับผม อันนี้รอสักครู่ครับ ผมก็จะกดไปสแกนนะครับ สักครู่นะครับนี่เราสแกนสักครู่นะครับ อันนี้นะครับ เมื่อเราสแกนเสร็จนะครับ มันจะขึ้นบิลราคาแบบนี้นะครับ ที่เราต้องจ่ายนะครับ นี่นะครับ ผมผมจ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทจุดยี่สิบสี่นะครับ สตางค์นะครับ เราก็กดไปเลยครับ Pay now นะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้เราก็จะมีสามารถผูกบัญชีได้ครับ อันนี้ผมจะเป็นผูกบัญชีบัตรเครดิตนะครับ เป็นบัตรเดบิตนะครับผม เราเลือกไปดูได้นะครับ บัตรเดบิตนี่ครับ แล้วก็ True Money Wallet นะครับผมสามารถจ่ายได้นะ Mobile Banking ก็ได้ครับผม อันนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ยืนยันการเลือกนะครับ อันนี้นะครับ แล้วเราก็ดูนะครับว่ายอดตรงไหมครับ แล้วก็กดไปเลยครับ สั่งซื้อนะครับ โอเค อันนี้มันจะตัดบัตรเดบิตผมเลยนะครับผม อันนี้เราก็ไปดูนะครับ ดูคำสั่งซื้อนะครับ กดเข้าไปเลย เห็นไหมครับ อันนี้ครับคำสั่งซื้อเราครับ แล้วเราก็ไปดูนะครับว่ามันตัดหรือยังครับ กดไปที่ ลาซาด้า นะครับ อันนี้กดคำว่าฉันนะครับ ตรงนี้ครับ ด้านล่างนะครับ อ่าแล้วเราก็ไปดูนะครับว่าจ่ายหรือยัง เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เลย เห็นไหมครับ ที่เราจ่ายไปนะครับผม แล้วเราครับกดเข้าไปดูตรงข้อความ message นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ มันจะมีมาครับ ต้องไปกดยืนยันก่อนนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ เรากด confirm ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับ วิธีการจ่ายค่าน้ำนะครับ ผ่านแอป Shopgenix นะครับของ ลาซาด้า นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ